โอเคก็สวัสดีสวัสดีคนไทยที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้นะครับ ผมบอสเกมเมอร์เกมมิ่งสตรีมเมอร์ไทยแลนด์นะครับ ก็ สำหรับในวันนี้เป็น อี พี มาครับเอาชีวิตรอด อี พี ใหม่นะครับ อันใหม่แล้วเนาะ ก็มาสร้างโลกให้ดูเลยดีกว่า เพราะว่าบางคนอาจจะว่าผมโกงนะครับ ใน อี พี ที่แล้วนะครับ อืม เอ้ยใน มาครับเอาชีวิตรอดก่อนหน้านี้นะครับ อืมนะครับ ก็หาว่ามีผมโกงนะอ่ะผมสร้างโลกให้ดูเลยมา ก็นะครับขอไม่ตัดใส่ intro แล้วกัน เดี๋ยวหาว่าแอบโกงไง ก็สร้างให้ดูเลยนะนี่ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคลิปนี้จะดีหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ ตั้งเป็น โอ โอ ก็แล้วกัน นะครับ นี่ Survival นะครับ Monster เหมือนเดิม นะครับ พื้นปกตินะครับ ผมใส่เป็น ซี เก้าเก้าเก้า สามตัวนะครับ ปกติผมว่าผมใส่แล้วจะเจออ่า เอ่อหมู่บ้าน เอ็ม ซี ง่ายที่สุดนะครับ อ่ะ ผมใส่มอสตัดต้นไม้เร็วด้วย อ่ะ ใส่เข้าไปนะครับ มอสไรเดอร์ไม่ใส่ก็แล้วกันนะครับ โอเค สร้างโลกให้ดูเลย อ่ะ นะครับ นี่เป็นการสร้างโลกให้ดูเลยนะครับ ว่าพี่บอสไม่ได้โกงนะ อ่ะ แล้วไม่ตัดคลิปด้วย อือ นะครับ พูดตรงนะครับ พูดตรงๆ เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าคลิปที่แล้วพี่บอสโกงอ่ะ พี่บอสโกงนะครับไม่รู้นะว่ามีคอมเมนต์หรือเปล่า เพราะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะครับ เนาะ อืม อันนี้คือการสร้างให้ดูเลยอ่ะ อืม นะครับ สร้างโลกให้ดูแล้วใครหาผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ เพราะว่า คืออันเนี้ยสร้างโลกให้ดูแล้วก็จะไม่เข้ามายุ่งนะครับ ไม่เข้ามาอะไรกันเลย นะครับ อืม บอกไว้ก่อน ก็นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ผมไปดูเนี่ยใน YouTube เอ่อ YouTube Studio นะครับ ตอนนี้มีคนติดตามแล้ว ห้าสิบเจ็ด จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละมั้ง ที่กดติดตามแล้วนะครับ ยังไม่กดติดตามผมอีกอีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยากให้กดติดตามพี่บอสด้วยนะครับ พี่บอสจะได้ถึงพันซับนะครับ เพราะว่า พี่อยากได้เงินนะครับ อืม บอกแล้วว่าไม่ได้ไม่ได้หิวเงินนะ คือพี่อยากได้เงินมาช่วยครอบครัวนะครับ อืม อีกอย่างคือ สิ่งที่พี่อยากได้คืนมากที่สุดคือมอไซค์ของพี่ครับ เป็นมอไซค์ของแม่นั่นแหละ โดนไฟแนนซ์ยึดเข้าไปนะครับ ก็เลยอยากได้ตังค์จาก YouTube นะครับ มาเอาออกนะครับ อืม ก็ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ อีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่นะครับ ก็เนาะ ไม่รู้จะทำไงนะครับ ก็ คลิปนี้ก็กดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้พี่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่ก็แล้วกันเนาะ อืม โอเค รอแมปมาครับ รอนานนิดนึงเนาะ นานนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์พี่ค่อนข้างช้านะครับ เครื่องละ สองพัน กว่าบาทเองนะครับ ถูกๆ มือสองด้วย โอเค อืม อืม เดี๋ยวก็น่าจะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แถวนี้แหละ อี พี นี้น่าจะง่ายๆนะคลิปนี้ นี่มีฟักทองละเยอะละ ไม่รู้เสียงมันจะดังไปหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยว รอเสียงก่อน ตึ๊ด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  มันควรที่จะเบาแต่ถ่ายคลิปนะ เพื่อคุณภาพของช่อง โอเค ขุดฟักทองไปก่อน เอาฟักทองก่อนแล้วกัน แต่ไม่มีของกิน เฮ้ โอคิว งั้นไปตัดต้นไม้กันเลยดีกว่า ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ โอเคแบบ โอเค เมื่อกี้พี่รู้ไปกินน้ำนะครับ
อาบน้ำก่อนยัง
โอเคครับ ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ เออ ก็เนาะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาไม้โอ๊กไปไหนก็ เอ้ย ไม้สีขาวไป โอเค ห้าอันเนาะ อืม อ่า เอามาคราฟก่อน เอาแปรรูป แปรรูปคราฟตัวคราฟ ครับสติ๊ก เนี่ย กดผิด นะคะ อ่า เอามาคราฟพิดแอค โอเค หลังจากนั้นก็ขุดลงไป ขุดลงไปใต้ดิน แล้วก็ขุดหิน นะครับ อืม โอเค ขุดไปเยอะๆเลย อืมฮึ น่าจะมีมอดขุดเร็วบ้างเนอะ ขุดอยากได้เลย โอเค อืมอืมอืม เอพิมพ์ ซี เก้าเก้าแล้วมันควรได้เจอ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี สิหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ไหนว่า เดี๋ยวทุกคน
มึงตะดีๆน่ะเลอะเลอะเลอะหมดแล้วน่ะ
กดปิดคลิปไปตอนไหนวะเนี่ย เสียงดังก็ต้องขออภัยนะครับ
ดูนี่เอาซะตื่นกันได้นะนอนแม่งไม่นาน
เต็มกราฟ
แล้วไปนอนเลยดิม
ยายมาถึงก็เสียงดังเลย
ไปเข้าที่นอนเลยมึงอ่ะ
ต้องขออภัยนะทุกคน เนี่ยไอตัวเนี้ยโคตรเกลียดเลย creeper เนี่ย โอ้ย ตามหลอกหลอนแม่งทุก map map ก่อนก็ระเบิดบ้านแบ่งไปทีอะ คราวนี้อะไร อะไร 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 ไม่ได้หรอก ไม่ได้ ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก เรียบร้อย เสียงมันดังไปป่ะทุกคน อ่ากล่อง กล่องอยู่ไหนวะ เอ๊ะ เอายังไม่ได้คราฟเลยนี่วะ อืมฮึ อืมฮึ คราวนี้ผมจะไม่ทำแบบบ้านสามสามนะทุกคน อ่า คราวนี้เราจะไม่ทำบ้าน
ร้อนร้อนใส่เสื้อกล้ามนี่
เนาะ เสียงดังขออภัยครับ
อย่าเถียงสิเว้ย อย่าเถียง เออมันร้อนเอาเสื้อรูๆนี่ นี่มันหนาเลย
ทุกคนครับ
ไม่
ช่วยกดติดตามช่องผมไปถึงพันซับสักที
ไม่ต้องไม่ต้องนอนกับน้องมึงนอนที่ไหนอะไม่นอน
ไม่อยากอยู่บ้านแล้ว
นอนที่เปน่ะ
ไม่อยากอยู่บ้านแล้ว เสียงมันดังนะครับ ถ้าใครอยากฟังคลิปที่แบบมันไม่มีเสียงแล้วทุกคนก็ ติดตามให้ผมถึงพันซับนะครับ
นี่อะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ใส่เถอะใส่แล้วไปนอนเลย
จะได้ ไป หาห้องอยู่แยกนะครับ ได้แล้วก็จะเงียบแล้วเนาะ โอเค อ่าเผา เผาไม่ได้ โอเค ที่จะได้ไปหาห้องอยู่แยกเมื่อกี้นะครับ จะช่วยติดตามไปถึงพันซับเนี่ย โอเค โอ้ ได้ทานมาละ โอ้ ตรงนี้มีต้นอ้อย อืม อันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ขวานเลย นะครับ ขวานไม่จำเป็นว่าเราเอามือทุบ บล็อกหนึ่งแตกทั้งหมดก็แตกแล้วเนาะ add-on นี้นะครับ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ add-on Mask Rider ในคลิปอื่นนะครับ ใน Survival อันเก่าเนี่ย เดี๋ยวก็จะหามาให้นะ
ไปนอนเลย
ถ้าใครอยากได้นะครับ คอมเมนต์ไปเลยนะครับเดี๋ยวอี
นอนไป
พี หน้าผมจะเอามาใส่
หลับเลยนะ
ลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าไม่มีใครอยากได้ก็จะได้ไม่ต้องไปเอามานะครับ โอเค นี่เขาบอกไหมนี่แหละ นี่ไงผมบ้าน เอ็น พี ซี บอกแล้ว ถ้าใส่ เก้าเก้าเก้าตรงช่องนั้นนะทุกคน
เอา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  ไอ้ห่า
อืม ไอติมมาเฉย เบื่อเบื่อโทรศัพท์ตัวเองว่ะทุกคน มันชอบขึ้นว่าพื้นที่จะเก็บไม่เพียงพอ ทั้งๆที่ก็เพิ่งเพิ่มนะครับ ไหนเห็นไหม บอกแล้วถ้าใส่ เก้าเก้าเก้า นะ เดี๋ยวเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ อืม ไม้น้ำแตก เอ้ย ไม่ใช่ น้ำรั่ว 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 เอ๊ะ น้ำรั่วหรือมันเป็นอย่างงี้ เฮ้ย คุณวางผิดป่ะครับ อ่า เนี่ยดูซิเอาอะไรมาแลกได้บ้าง อ่า ค้าง แครอทยี่สิบสองแลกแลกเอามาร่อนหนึ่ง อืม ขอไปปลูกที่บ้านกันแล้วกัน โอเค เอานี่ไง เก็บเกี่ยวให้เขา อ่ะ แล้วลงไปทำไมนะพี่ โกเลม โอ้ โอ้ เอ๊ะ ทำไมผมตายบ้าง โดนทีเดียวแตกว่ะทุกคน <laughs> โอ้ย เบื่อเบื่อเวลาถ่ายคลิปน้องมันชอบเสียงดังอะทุกคน ไม่อยากมีน้องเลย อยากอยู่บ้านแย่ก็ไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยว pickaxe หาย นู่น ไปแหละ รอเลือดขึ้นแป๊บ เข้าไปบวกไหม เอ๊ะ เต็มกราฟ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะใส่คำสั่งอันนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยว โอเคครับทุกคน เดี๋ยวพี่ขอใช้คำสั่งตายของไม่ตกก่อน แป๊บหนึ่ง G A ทับ G A ทับ G A M E R U L E นะครับ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ R at P ป่าวะ ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงต่อ A จำคำสั่งไม่ได้ว่ะทุกคน เอ๊ะ ใช่อันนี้หรือเปล่าเนี่ย G A M A R U L E แล้วก็เว้นวรรค เว้นวรรคอะไรต่อวะ ทุกคนผมจำไม่ได้วะ M ปะ มันไม่มีคำสั่งขึ้นอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาคำสั่งใหม่นะครับ เอาไว้ที่หลังก็แล้วกัน
นอนไปไม่งั้นเดี๋ยวกูไม่ให้ออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวออกไปขี่รถไป
โอเค เดี๋ยว
นอน
คำสั่งเอาไว้ที่หลังแล้วกันเนาะ โอ้ยปวดหัวจังเลย แต่ว่า คลิปนี้ไม่เพราะแน่เลย บอกเลย ว่าเสียงเป็น อี พี นี้ เป็น อี พี ที่เสียงเข้าเยอะมาก เออ นะครับ ก็เริ่มโมโหแล้วเหมือนกัน โมโหน้องตัวเองเนี่ย โอเค เราได้กอหญ้า ได้กอข้าว แล้วก็ เอา เอามาแปร แปรรูป เป็นข้าวปกติ ได้ ชุดครึ่ง ชุดกับสิบเจ็ดอัน ก็ขโมยกอข้าวทั้งหมดเลย ชืบ กลับบ้านก่อน ไม่มีบ้านเนี่ยมา ลืมไป ยังไม่ได้ทำบ้าน บางฉากบางช่วงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ให้ดูนะครับ อืม เอ๊ะ บ้านอยู่ตรงไหนวะ อ้าว เวแล้วดู เดี๋ยวเราต้องหาคำสั่ง โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะ ทำฟาร์มข้าว แต่ว่า เรามีข้าวส่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่หว่า โอ้ย สิ่งที่เราต้องทำ อี พี นี้ก็พอแค่นี้เลยไหมอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ได้ที่นอนได้บ้านแล้วเนาะ เออ ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี หนึ่ง ที่สั้นนะครับ สั้นวิวเลย ไม่รู้นะครับใน อี พี หน้า อ่า น่าจะทำเป็นบ้านเลยเนาะ บ้านเป็นหลังเลยดีกว่านะครับ แต่นี้คือใช้อยู่ชั่วคราวเนาะ โอเค ย่อ แล้วตรงกลางกูเว้นไว้ทำไมวะเนี่ย ก็เนาะ คลิปนี้ก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย